สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับ สวัสดีวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิววิธีการใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟสที่ ห้า ผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังกันนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกที่เปิดให้ใช้สิทธิ์ได้แล้วนะครับผม โดยผมไปทดลองใช้สิทธิ์มาแล้วจำนวน สอง ร้านค้านะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปรับชมกันเลยนะครับ สำหรับวิธีการใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟสที่ ห้า นะครับ ก็ให้แตะเข้าไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ ให้ใส่ PIN หก หลักเพื่อเข้าสู่แอปพลิเคชันเป๋าตังให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราเข้ามาอยู่ในหน้าหลักของแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ ให้แตะไปที่คำว่า G Wallet นะครับ แตะไปที่เมนูสิทธิ์คนละครึ่งนะครับ และหลังจากที่เราได้ทำการเลือกสินค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้มาแตะที่คำว่าสแกน คิว อาร์ เพื่อใช้สิทธิ์ เพื่อทำการสแกน คิว อาร์ ของร้านค้า เพื่อทำการชำระเงินนะครับ แตะไปที่คำว่าสแกน คิว อาร์ เพื่อใช้สิทธิ์นะครับ โดยระบบนะครับก็จะเปิดกล้องหลังขึ้นมาแบบนี้นะครับผม โดยผมจะเริ่มใช้สิทธิ์นะครับที่ร้านขายอาหารนะครับ ซึ่งร้านนี้มีความพร้อมมากๆนะครับ โดยมีการติดป้ายบอกลูกค้าด้วยนะครับ ว่าร้านนี้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะครับ เพื่อทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถสังเกตได้ง่าย และก็จะได้เป็นการดึงดูดให้ลูกค้าเข้ามาใช้สิทธิ์ด้วยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ เราก็นำโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ มาทำการสแกน คิว อาร์ ของร้านค้านะครับ หลังจากนั้นนะครับ ระบบก็จะให้เราทำการยืนยันการชำระเงินนะครับ ก็ให้เราทำการตรวจสอบมูลค่าของสินค้าที่เรากำลังจะทำการชำระนะครับผม โดยครั้งนี้นะครับ ผมมีการซื้อสินค้าอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทนะครับ ภาครัฐนะครับ เขาก็จะช่วยจ่ายอยู่ที่ สิบสองบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ หรือว่าครึ่งหนึ่งของมูลค่าที่เรากำลังจะซื้อนั่นเองนะครับ และเราก็จ่ายเองนะครับ อยู่ที่ สิบสองบาทห้าสิบ สตางค์นะครับผม เมื่อเราตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าถูกต้องก็ให้เรามาแตะที่คำว่ายืนยันการชำระเงินนะครับ กรอกรหัสพินหกหลักของแอปพลิเคชันเป๋าตังลงไป เพื่อยืนยันการชำระเงินนะครับ ระบบก็จะแจ้งว่าทำรายการสำเร็จนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ ระบบก็จะเซฟสลิปเก็บไว้ในโทรศัพท์มือถือให้เราด้วยนะครับผม เราสามารถเก็บไว้ดูย้อนหลังได้นะครับ แต่กลับไปที่หน้าหลักนะครับ และในวันนี้นะครับ ผมจะไปใช้สิทธิ์ที่ร้านที่สองอีกนะครับ โดยผมจะไปซื้อรองเท้านั่นเองนะครับผม เราก็ไปยังร้านค้าที่เราต้องการจะซื้อนะครับผม หลังจากนั้นก็เราทำการเลือกซื้อสินค้าให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราเลือกซื้อสินค้าเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตังเหมือนเดิมเลยนะครับผม ล็อกอินเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราเข้ามาอยู่หน้านี้นะครับ ก็ให้เราไปแตะที่ G Wallet นะครับ แตะไปที่สิทธิ์คนละครึ่งนะครับ แตะไปที่สแกน คิว อาร์ เพื่อใช้สิทธิ์นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ระบบก็จะเปิดกล้องหลังขึ้นมานะครับ เพื่อให้เราทำการสแกน คิว อาร์ ของร้านค้านะครับผม เราก็นำมือถือของเรานะครับ ไปทำการสแกน คิว อาร์ ของร้านค้านะครับ ซึ่งรอบนี้นะครับ ผมจะซื้อรองเท้านะครับ มูลค่า หนึ่ง ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ระบบก็จะให้เราทำการยืนยันการชำระเงินนะครับผม ก็ให้เรามาทำการตรวจสอบมูลค่าสินค้าที่เรากำลังจะชำระด้วยนะครับ ว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ โดยรอบนี้นะครับ ผมจะซื้อรองเท้ามูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ สิทธิ์คนละครึ่งนะครับ ภาครัฐเขาก็จะช่วยจ่ายครึ่งนึงนะครับ ก็จะลบออกไป เก้าสิบเก้าบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ และเราก็มาจ่ายเองนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบเก้าบาทห้าสิบ สตางค์นะครับผม ก็แตะไปที่คำว่ายืนยันการชำระเงินนะครับ ใส่พินหกหลักของแอปเป๋าตังลงไปนะครับ เพื่อยืนยันการชำระเงินนะครับ ระบบก็จะแจ้งว่าทำรายการสำเร็จนะครับ ระบบก็จะบันทึกรูปภาพสลิปเก็บไว้ในโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ หลังจากนั้นก็แตะกลับไปที่หน้าหลักนะครับ แตะกลับไปที่สิทธิ์คนละครึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูยอดเงินคงเหลือกันนะครับ อ่า เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ สิทธิ์คนละครึ่งที่ใช้ได้ในวันนี้ของผมนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ สามสิบแปด บาทนะครับผม และสิทธิ์คงเหลือในโครงการของผมนะครับ อยู่ที่ หกร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับผม สำหรับมูลค่าคงเหลือในวันนี้นะครับ อีก สามสิบแปด บาทเนี่ยจะไม่หายไปไหนนะครับ ก็จะถูกทบกลับเข้าไปในระบบนะครับ และในตอนเช้านะครับ เวลา หกโมงเช้า มูลค่าคงเหลือตรงนี้นะครับ ก็จะปรับขึ้นมาใหม่เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ให้เราได้เริ่มใช้สิทธิ์ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม อ่ะ คลิปนี้ก็มารีวิวกันประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟสที่ห้านะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ เน้นย้ำนะครับผมสำหรับคนเก่าที่ยังไม่ได้กดรับสิทธิ์นะครับ ตอนนี้นะครับยังกดรับสิทธิ์ได้จนถึงวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม แต่ว่ามีเงื่อนไขนะครับ ทั้งคนเก่าและคนใหม่นะครับ จะต้องเริ่มใช้สิทธิ์ก่อนวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อรักษาสิทธิ์เอาไว้นะครับ และถ้าเกินกำหนดการไปแล้วนะครับ หรือว่าไม่ได้เริ่มใช้สิทธิ์ก่อนวันที่ สิบสี่ เนี่ย ท่านนะครับก็จะถูกตัดสิทธิ์ทิ้งไปโดยอัตโนมัตินะครับผม ก็อย่าลืมใช้สิทธิ์ครั้งแรกกันด้วยนะครับผม โอเคนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผม สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ